สวัสดีครับวัยรุ่นชาวศรีปทุม SPU ไม่หมูอาบูดาบีอะวันนี้ผมจะมาถามเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะครับ ว่าเด็กในมอนี้เขามีความคิดยังไงบ้างครับพี่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับว่าเอ่อการปฏิบัติทางเพศอะไรอย่างนี้ไหมครับ พวก แอล จี บี ที คิว
ส่วนตัวก็ไม่เคยนะครับ เพราะโลกมันเปิดกว้างมากแล้ว แต่ถ้าเป็นก็จะมันแบบพวกผู้ใหญ่อะครับ ที่อายุเยอะๆแล้วก็ยังมีคติอยู่ครับ
อีกคนนะครับ
เอ่อคำตอบก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วครับ ส่วนส่วนตัวผมว่ามองว่าเรื่องพวกนี้มันควรเป็นเรื่องปกติได้แล้ว
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเทียน
โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาถามเทียนนะคะว่าในมุมมองของเทียนเนี่ยสังคมในมหาลัยและโรงเรียนเนี่ยควรมีวิธีการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศอย่างไรคะ
อย่างแรกนะครับคือทรงผมทรงผมเป็นส่วนสำคัญของหน้าตาเราและความมั่นใจของเราครับ เราควรเปิดเสรีทรงผมให้นักเรียนทุกคนนะสามารถตัดตามเพศสภาพความต้องการของตัวเองได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อผมจะถามว่าในสังคมไทยตอนนี้ผู้ชายผู้หญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไหม
เท่ากันค่ะ เพราะว่าอ่าตอนนี้ในสังคมไทยทุกคนมีความเท่าเทียมกัน
คิดว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศเกิดขึ้น
ผมว่าน่าจะเป็นอ่าการท้องนะครับคือว่าผู้หญิงอะท้องได้แต่ผู้ชายท้องไม่ได้ อาจจะทำให้อ่าการที่ผู้หญิงท้องแบบแต่ผู้ชายไม่ไม่ไม่เสียใจเลยคือแบบทำเขาท้องแล้วอาจจะหนีไปไม่ได้อาจจะไม่รับผิดชอบ
ก็คือว่าผู้หญิงอาจจะมีส่วนมากกว่าผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่
ครับพี่คิดว่าความเท่าเทียมทางเพศในมุมมองที่พี่มองยังไง
อ่าผมมองว่าความเท่าเทียมทางเพศก็คือการถกเถียงกันแล้วกันแต่ว่าเราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ไม่ไปเบียดเบียนแล้วว่าเราจะมีแล้วก็ไม่ก้าวก่าย